ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางบ้านครับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับมาพบกับท่านผู้ฟังวันเสาร์นี้อีกเช่นเคยนะครับผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศครับ
เจ้าสวัสดีเจ้าเจ้าวิภารัตน์ไฝเครือเจ้า วันนี้นะเจ้า อ่าก็มารับ อ่ามาป้ากับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนแห่งรอบนึงนะคะ
ครับผม ครับ
เอ่อห่างหายไปเมินนะเจ้าก็มีลุดๆกันพ้องเนาะ
น้าแจ๋วมาได้มาร่วมหลายวันแล้วเนี่ยหลายอาทิตย์แล้วเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้าก็
ครับครับ
ถือเป็นสีสันของ
ครับผม
ของเฮานะเจ้า
ครับ
วันนี้นะเจ้าของเฮามีข่าวสารงานพัฒนาชุมชนที่เป็นประโยชน์และก็เกี่ยวข้องกับงานชุมชนหลากหลายเรื่องราวนะเจ้าเกี่ยวกับ เอ่อที่เฮาได้จัดทำกันไปนะเจ้า
ครับไม่เรื่องอย่างพอครับ
วันนี้ เจ้าเริ่มต้นวันนี้นะเจ้าก็วันเมื่อวันพุธที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะเจ้าณห้องภูกำยาวศาลากลางจังหวัดพะเยานะเจ้าก็ได้ดำเนินการประกวดผลิตภัณฑ์ตามโครงการสนับสนุนการดำเนินงานเครือข่ายโอท็อปนะเจ้า
ครับ
ด้านของการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะเจ้าโดยวันนั้นน่ะมีการประกวดผลิตภัณฑ์ห้าประเภทผลิตภัณฑ์นะเจ้า
ครับ
เพื่อที่จะนำไปจำหน่ายในงานโอท็อปแล้วก็เอาไปจำหน่ายตีที่ทำการไปรษณีย์โตยนะเจ้า
ครับครับ
และนำผลิตภัณฑ์ที่ชนะเลิศเนี่ยเข้าร่วมประกวด ในระดับประเทศในงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีนะเจ้าตีศูนย์สินค้า
ครับ
Impact เมืองทองธานีในช่วงวันที่สิบถึงสิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี่นะเจ้า
อืมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ การประกวดวันนั้นนะครับก็ได้ตัดสินกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีผลิตภัณฑ์ที่ชนะเลิศ
เจ้า
ห้าผลิตภัณฑ์ก็คือห้าประเภทนะครับ ก็มีอาหารนะครับประเภทอาหารประเภทเครื่องดื่มประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย
ประเภทสมุนไพร
ประเภทเอ่อสมุนไพร
เจ้าและก็ของใจ
เนาะแล้วก็ ของใจนะครับเนาะ
เจ้า
ก็ การ คัดสรรครั้งนี้เอ่อการประกวดครั้งนี้นะครับคณะกรรมการ จากหลายหน่วยงาน หลายภาคส่วนมาร่วมกันนะครับก็ได้ช่วยกันตัดสินนะฮะก็ผล
เจ้า
การประกวดนะครับก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ้า
ก็ ท่านณัฐยพรศรีสุบรรณนะครับพร้อมกับตัวแทนผู้ที่รับรางวัลทั้งหลายนะฮะเปิ้นก็จะได้มาแนะนำตัวแล้วก็ท่านพนักงานจังหวัดก็จะได้อู้รายละเอียด ในการ ประกวดครั้งนี้ให้ฟังตัวครับเชิญครับ
เจ้า
สำหรับประเภทที่ชนะเลิศประเภทสมุนไพรก็คือครีมขมิ้นผงของตำตำบลมั่นตำบลหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้ค่ะ
ประเภทเครื่องดื่มนะคะไวน์น้ำผึ้งจากหจก.แม่นายไวนารี่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ
ครับประเภทอาหาร ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ข้าวหอมละมุนของอำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับอำเภอจุนตำบลจุนจังหวัดพะเยาครับ
ชนะเลิศของผักตบชวา ของพะเยาเจ้าจังหวัดพะเยา ของประวัติผักตบชวาได้ชนะเลิศที่หนึ่งของจังหวัดเจ้า บ้านเลขที่สิบสามหมู่แปดตำบลสันปะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเจ้า
ประเภทผ้าชนะเลิศเป็นของกลุ่มทุ่งหมอก ตำบลเชียงบานเจ้า
ตอนนี้นะคะ จังหวัดพะเยาเราก็ประกวดผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งห้าประเภทนะคะ ตอนนี้ประเภทที่หนึ่งนะคะ ประเภทอาหารก็ได้แก่ข้าวหอมมะลินะคะ ของอำเภอจุนค่ะ ซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิที่มีกลิ่นหอมมากแล้วก็นุ่มละมุนด้วยนะคะ มีชื่อเสียงมากเลยค่ะ ข้าวหอมมะลิ ตอนนี้ตลาดส่งออกของเราก็มีญี่ปุ่นกับจีนนะคะ ประเภทที่สองนะเครื่องดื่ม เครื่องดื่มนี่ก็ได้ไวน์น้ำผึ้งค่ะ นี่ก็อร่อยมากเหมือนกันนะคะ ประเภทของใช้ก็ได้แก่กลุ่มสหกรณ์พัฒนาอาชีพสตรีหมู่ที่แปดสันปะม่วงนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาค่ะ ส่วนผ้านะคะ ก็ได้ผ้าไทยลื้อของบ้านทุ่งมอกค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เขามีทั้งผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงสตรีที่สวยงามมากค่ะ มีลายที่ละเอียดสวยงามค่ะ แล้วก็เสื้อ เสื้อเป็นเสื้อไทยลื้อที่สามารถใส่ได้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ ส่วนประเภทสมุนไพรได้แก่สมุนไพรขัดผิวนะคะ ของกลุ่มครีมมะขามค่ะ ซึ่งมีชื่อเสียงมากนะคะ คนที่อยู่พะเยาหรือว่าคนที่รู้จักพะเยา ถ้ามาพะเยา ถ้าเรื่องสมุนไพรนะคะ ก็ต้องถามหาครีมขัดผิวของกลุ่มครีมมะขามค่ะ โอกาสนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ซึ่งมาจากหลายๆหน่วยงานค่ะ ที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการทำให้การคัดเลือกผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดพะเยา ห้า ประเภทนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็เสร็จในเวลาที่รวดเร็วด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับท่านประหลวงสมชายวงใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านสถานสองนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลพุซางอำเภอพุซางที่ท่านได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดครอบครัวต้นแบบยุติความรุนแรงดีเด่น
โอ้โฮเจ้า
นะ ครับยินดียินบานตัวนะครับ
ยินดีตวยเนาะเจ้า
ซึ่งก็เมื่อวันจันทร์ที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี่นะครับจังหวัดพะเยาได้จัดกิจกรรมรณรงค์นะครับยุติความรุนแรงต่อเด็กและก็สตรีนะแล้วก็กิจกรรมการประกวดครอบครัวต้นแบบยุติความรุนแรงดีเด่นตามแนวพระราชดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพระชรกิติยาภานะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับก็หน้าที่หอประชุมหนองระบูนะครับของเทศบาลเมืองพะเยาเนี่ยครับก็มีกิจกรรมการประกวดภาพวาดประกวดครอบครัวต้นแบบดีเด่นประกวดขบวนรณรงค์นะครับแล้วก็การแสดงนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆตัวนะครับแล้วก็ในวันนั้นเพิ่นมีการประกวดครอบครัวต้นแบบ
เจ้า
ยุติ ความรุนแรงดีเด่นตัวนะฮะ
เจ้า
ก็มีการประกวดอยู่เจ็ดครอบครัวนะครับเออเก้าครับเก้าเก้าอำเภอ
อืม เจ้า อำเภออำเภอละ
ส่งมา อำเภอละหนึ่งครอบครัวนะครับ
เจ้า
ก็ปรากฏว่า ท่านผู้ใหญ่สมชายวงใหญ่นะฮะประหลวงบ้านสถานสอง อำเภอพุซางเปิ่นได้รับรางวัลชนะเลิศ
เจ้า
นะครับแล้วก็ มีหลายครอบครัวนะครับตีดีเด่นนะฮะตีได้ไปขึ้นไปแสดง หลักการไปอู้ถึงหลักการว่าอยากจะได้จะให้ครอบครัวอบอุ่นนะฮะ ก็ เอาไปฟังเสียง สัมภาษณ์นะครับของตัวแทนครอบครัวดีเด่น ทักสองสามครอบครัวนะครับก็เป็นครอบครัวของอันดับแรกก็ครอบครัวของท่านสมชายวงใหญ่นะครับท่านประหลวงบ้านสถานสองนะครับที่ได้รางวัลชนะเลิศนะครับแล้วก็ความคิดเห็นหลักการของครอบครัวของประหลวงนิกรยศกล้าแม่หลวง
เจ้า
<laughs> แม่หลวงหรือพ่อหลวงเป็นเป็นแม่หญิงเป็นผู้ใหญ่บ้านเฮาห้องจะได้
เจ้า เออ เจ้า
ห้องพ่อหลวงหรือแม่หลวง
ห้อง ห้องแม่หลวงไงเนาะ
<laughs> ห้องแม่หลวงนะครับ
บ้านเราจะห้องแม่หลวง
ท่านผู้ใหญ่บ้านหญิงไวเตอร์นะครับเนาะท่านนิกร
เจ้า
ยศกล้านะครับท่านก็ได้เข้าประกวดครั้งนี้ตัวก็ได้รับรางวัลตัวนะครับแล้วก็แห่งท่านหนึ่งผู้นำอช จากอำเภอเชียงม่วนผู้นำอชดีเด่นของเรานะฮะก็คือท่านนพนพรศรียาก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่เข้าประกวดครั้งนี้แล้วก็ได้รับรางวัลตัวนะฮะ
เจ้า อืม เจ้า
<laughs> ครับก็เราไปฟังเสียงของครอบครัวทั้งสามครอบครัวกันดีกว่านะครับว่าเพิ่นมีหลักการในการดูแลครอบครัวปกครองครอบครัวให้อบอุ่นจะได้พ้องนะครับเชิญครับ
หลักการ ใช้ปฏิบัติต่อครอบครัวนะครับก็ให้ความเป็นเพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนสามารถที่จะ ทำให้สมาชิกครอบครัว มีความเป็นกันเองนะครับ สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้เพื่อนสามารถทำให้ คนที่ต่างวัยนะครับบุคคลต่างวัยเช่นพ่อแม่ลูกสามารถจูนเข้าหากันได้นะครับไม่มีช่องว่างระหว่างต่างวัยตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นการที่ให้ ความเปิดใจนะครับมีความซื่อสัตย์ต่อกันอยู่เสมอนะครับ เปิดใจแล้วทุกคนสามารถที่จะ ปฏิบัติตนอย่างเป็นกันเองนะครับไม่มีการลับลมคมในซึ่งกันและกันการปฏิบัติอย่างนี้สามารถทำให้ครอบครัวอยู่กันอย่างมีความสุขครับผม
นะเจ้าพื้นฐานของครอบครัวที่จะมีความสุขนะเจ้า ต้องมีความฮักความอบอุ่นนะเจ้าความเข้าใจซึ่งกันและกันความยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันความมีเหตุและผลนะเจ้าแล้วก็ยอมรับในความคิดเห็นของ ซึ่งกันและกันและสิ่งสำคัญที่สุดนะเจ้าครอบครัวจะต้องบ่ยุ่งกับยาเสพติดนะเจ้าในเรื่องความสำคัญที่มีต่อสามีนะเจ้าเราจะต้องยึดถือความซื่อสัตย์นะเจ้าแล้วก็การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในฐานะที่มีลูกนะเจ้าจะต้องให้ความฮักความอบอุ่นนะเจ้าจะต้อง อบรมสั่งสอนให้ลูกนะเจ้าเป็นคนดีของสังคม
ครับสำหรับผมนะครับเป็นครอบครัวต้นแบบลดความรุนแรงของอำเภอเจียงม่วนนะครับในฐานะที่เป็นครอบครัวต้นแบบของอำเภอเจียงม่วนก็ครอบครัวของผมนะครับดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีนะครับดูแลทุกๆเรื่องช่วยกันนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงลูกนะครับการทำมาหากินก็เขาก็จะช่วยกันนะครับสิ่งสำคัญคือถ้าครอบครัวมีความสุขนะครับลูกที่เขาเลี้ยงขึ้นมาก็จะเป็นเยาวชนคนดีของสังคมครับขอบคุณครับ
เจ้าก็แสดงความยินดีกับ หลายๆครอบครัวตัวนะเจ้า นอกจากนั้นนะเจ้า กิจกรรมของเราก็ยังมีแหมหลายกิจกรรมนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกวดกิจกรรมพัฒนาชุมชนใสสะอาดและก็ข้าราชการดีเด่น สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดพะเยาซึ่ง เป็น งานของพัฒนาชุมชนโดยเฉพาะเลยนะเจ้า
ครับ
เมื่อวันศุกร์นะเจ้าที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะเจ้านายสมเด็จไพจิตรกุลชรนะเจ้าผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนและก็คณะกรรมการประกวดพัฒนาชุมชนใสสะอาดและข้าราชการดีเด่นกรมการพัฒนาชุมชนปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งคณะกรรมการเนี่ยก็ประกอบไปด้วยนางสิรินันท์รักคาติวงศ์นะเจ้า ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนลำปางนางกุลธีรานะเจ้ากฤษดาขวัญจิตผอ.กลุ่มงานมาตรฐานการพัฒนาชุมชนและนายตุลสุทธิเลิกนะเจ้านักวิชาการชำนาญการก็ได้ดำเนินการประกวด กิจกรรมนะเจ้าซึ่งภาคเจ้าเนี่ย หน้าห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะเจ้า ก็ได้มีการนำเสนอ ในส่วนของการ งานพัฒนาชุมชนใสสะอาดและก็ผลงานดีเด่นของข้าราชของข้าราชการนะเจ้าก็จะมีของนางชนัทธิยาปิงยศนะเจ้าเจ้าพนักงานการเงินปฏิบัติงานนะเจ้า นายอำนวยเชื่อหมอนะเจ้า พนักงานขับรถแล้วแล้วก็นายเทพวงศ์สุภาพัฒนาการอำเภอดอกคำใต้นะเจ้าแล้วก็ในภาคบ่ายนะเจ้าก็ได้ไป เยี่ยมผลงานของนางดวงเพ็ญใจวันนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพัฒนากรขวัญใจชุมชนตีภูซางนะเจ้า
ครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ผู้เข้ารับ การพิจารณาคัดเลือกนะครับทุกๆท่านนะครับขอท่านโชคดีและก็ประสบความสำเร็จในการประกวดครั้งนี้ตัวนะครับ
เจ้า เจ้านอกจากนั้นนะเจ้ากิจกรรมในวันเดียวกันนั่นเหมือนกันของเขาก็มีเอ่อร่วมกับตั้ง ทางเขตนะเจ้ามีการจัดกิจกรรม อาเซียน Smart Mobile Unit นะเจ้านะเจ้าหรือว่า เอ เอส เอ็ม ยู เมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะเจ้า
มันเป็นจะไรครับโครงการนี้ครับเป็นฝรั่ง <laughs> ภาษาฝรั่งเนี่ยครับ
ก็มีการให้ความรู้นะเจ้าเกี่ยวกับการประชาคมอาเซียนเนี่ยเจ้า
อ๋อ อ๋อที่จะถึงวันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เนาะ
เจ้าใจแล้วเจ้า
กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นไผครับ
เป็นข้าราชการพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์นะครับซึ่งเป็นสโลแกนการทำงานของกลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับก็ได้พยายามที่จะไปเยี่ยมเยียนกลุ่ม ปราปราชญ์ชาวบ้านกลุ่มโอท็อปต่างๆแล้วก็มานำเสนอเผยแพร่ทาง ทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางรายการนี้นะฮะแล้วก็ทาง
เจ้า
Facebook ทาง YouTube หลายๆทางนะฮะเราได้พยายามที่จะ ช่วยเหลือด้านประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนของเรานะครับแล้วก็ ทาง เมื่อ ที่ผ่านมานี้นะครับเราได้ไปเยี่ยมกลุ่มหัตถกรรมกะลาพะเยา
เจ้า
กะลาบะเป้านี่นะครับ
เจ้า
ภูมิปัญญาไทยที่อำเภอจุนนะครับที่บ้านทุ่งรวงทองหมู่ที่เก้านะครับซึ่งเราก็ได้ไปพบกับกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับใจชื่อกลุ่มว่า กะลาพะเยานะฮะซึ่งเอาเอาแบบเอาเอาอย่างก็
กะโล่งบะเป้า
กะโหลงเป้านะครับนอมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งมีรูปแบบ หลากหลายรูปแบบแล้วก็เป็นที่นิยมของท้องตลาดนะฮะแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะ <laughs> เจธรรมดาส่งส่งออกไปประเทศดูไบนะฮะเป็นหลักนะครับ
เจ้า
ก็เขาไปพบกับคุณไข่มิ่งขวัญแล้วก็คุณจีรภามิ่งขวัญ
เจ้า
สอง สามีภรรยา
เจ้า
<laughs> ได้ทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาก็คือกะลาพะเยานะหน้าที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่เก้านะครับบ้าน ทุ่งรวงทองตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับซึ่งเขาก็คิดมาถึงแล้วว่าในอดีตเนี่ยชุมชนของเขามีเศษเศษกะโหลงบะเป้าเลยเนาะละเกะละกะเฮียไปเรื่อยนะครับบ่ได้ใจประโยชน์นะครับบ่มีคุณค่าแต่ณมาวันนี้นะฮะสองผัวเมียเปิ้นเนี่ยคุณมิ่งขวัญคุณจิรภาเนี่ยพยายามคิดงานตัวนี้ออกมาเป็นงานศิลปะ
เจ้า
สร้างงานสร้างอาชีพให้คนในชุมชนตัวสมาชิกกลุ่มตัวนะครับเราได้ไปพิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริงแท้ๆนะครับซึ่งท่านผู้ฟังครับเราลองไป พบกับ นายไข่มิ่งขวัญนะฮะซึ่งเป็นอัน ทำงานด้านเกี่ยวกับการผลิตเนาะเป็นผู้ผลิต <laughs> นะฮะได้อู้ถึงงั้นการผลิตกะลากะโหลงมะพร้าวนะครับแล้วก็คุณค่าของกะลามะพร้าวในการสร้างงานครั้งนี้ตัวนะครับเชิญครับ
เจ้า
ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับงานฝีมืองานหัตถกรรมคุณค่าอยู่ที่ฝีไม้ลายมือที่ผู้ทำจะ ถ่ายทอดออกมานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงค่านะครับสำหรับเศษกะลามะพร้าวเนี่ยก็ณวันนี้ก็ได้มาเป็น สร้างมูลค่าให้เกิด รายได้เกิดอาชีพขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ คุณค่าทางด้านงานหัตถกรรมแล้วก็งานศิลปะนะครับตรงนี้นะครับเรามาปะกับปีไข่มิ่งขวัญนะครับซึ่ง เป็นสมาชิกของกลุ่มกะลามะพร้าวบ้าน ทุ่งรวงทองหมู่ที่เก้าตำบลทุ่งรวงทองนี่นะครับปีไข่ครับปีไข่ลองเล่าถึงว่าปีไข่จะได้ว่ากลุ่มของเฮาเนี่ยจะได้ว่าออกมาทำเกี่ยวกับกะลามะพร้าวครับ
งานกะลามะพร้าวนี่ส่วนใหญ่แล้วเป็นของที่เหลือใจ๊ บ้านเฮานี่บ่ค่อยมองเห็นกันว่าเป็น เออมันจะใจ๊ได้กออย่างเงี้ยครับมันจะเป็นตัวเงินตัวทองกออย่างเงี้ยแต่พอมาทำกันเข้าจริงๆแล้ว มันต่างกับที่ว่าของมันเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยเป็นของเหลือใจ๊แต่มันสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้นัก นักต่อนักเลยนะครับมันเป็นศิลปะ ที่เราต้องใฝ่หาตึงรู้จักเรียนรู้โดยว่าเปิ้นเนี่ยกันอย่างใดเราเปิ้นไปถึงไหนเราไปเนี่ยถึงขั้นตอนใด ปัจจุบันนี้การแข่งขันก่อนมีนักเราก็ต้องพัฒนาของตัวเราไปด้วย ถ้าเราด้อยพัฒการพัฒนาก็สู้รูปแบบเปิ้นบ่ได้ เราจะต้องพัฒนารูปแบบให้มันมาให้งามตัวบ่ใช่ว่างามงามบ่ได้ต้องใจสอยได้ตัวมีคุณภาพตัว มันถึงจะไปได้ดีครับของเรานี่
ในส่วนของการผลิตของกลุ่มเฮาเนี่ยนะครับเนาะ ก็ได้ทราบว่ามีสมาชิกอยู่ ห้าหกท่านนะครับเนาะ เอ่อขอพี่จากพี่ใครนะครับช่วยช่วยเล่าถึงว่าปัญหาอุปสรรคในการทำงานเรื่องกะลามะพร้าวของกลุ่มของเฮาเนี่ย ว่าเฮาประสบปัญหา อุปสรรคจะได้พ้องครับ
อุปสรรคของในการของกลุ่มในการทำงานเนี่ยนะครับส่วนมากวัตถุดิบนี่บ่ค่อยมีมันมีก็คือแรงงาน แรงงานนี่มันบ่ค่อยถนัดถนัดหมายความว่าแต่ละคนเนี่ยจะทำเหมือนกันได้ทุกคนทุกอย่างเลยบอกว่าเป็นไปบ่ได้แต่ละคนจะทำแต่ละอย่างแต่ละชิ้น ชิ้นงานออกมามันจะเป็นของไผ่ของมันนะครับจะเป็นบางคนนี่ก็เก่งไปแหมอย่างในด้านปอกเปลือกบางคนก็เปิดหน้าพ่องบางคนก็คว้านในพ่องอย่างเงี้ยครับมันมันจะบ่เหมือนกันลักษณะการทำงานของแต่ละคนเนี่ยมันจะมีจุดเด่นของแต่ละคนครับแต่ต้องเอางานส่งให้เขาให้เป็นตัวมันจึงได้งานออกมาที่ดีครับผม
ครับก็ได้ฟังคุณไข่มิ่งขวัญไปแล้วนะครับเนาะเปิ่นได้อู้ถึงการผลิตนะครับแล้วก็คุณค่าของงานกะลาบะเป้านะครับก็น่าฟังทีเดียวนะฮะแล้วก็ด้านการตลาดเนาะเปิ่นเนี่ยจะได้กันนะครับเปิ่นทำงานด้านการตลาดมีเทคนิคทำการตลาดจะได้กับคุณคุณจิดาภามิ่งขวัญนะครับฝ่ายการตลาดจะได้อู้ให้พี่น้องฟังว่าโอ้โหเปิ่นบุกเบิกต่อสู้เรื่องการตลาดกะโหลกบะเป้าหัตหัตถกรรมอันทรงค่านี่จะได้พ้องนะครับเราไปฟังคุณพี่จิดาภามิ่งขวัญอู้ถึงการตลาดครับ ครับในส่วนของ ด้านการตลาดนั่นนะครับ ทางกลุ่มของ กะลามะพร้าวของบ้านทุ่งรวงทองนี่นะครับ ก็มี ฝ่ายการตลาดก็มีคุณ คุณพี่จิดาภามิ่งขวัญนะครับจะได้อู้ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังว่า แรกๆเนี่ยผมเคยถามเปิ่นสักหน่อยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเฮาที่ทำอยู่เนี่ย มีอย่างพ่องครับ
เอ่อผลิตภัณฑ์ที่ทำอยู่ตึงวันนี้น่ะเจ้า ที่ทำอยู่บักคาดนี่ก็คือจะเป็นส่วนมากจะเป็นไอ้ที่ทำกระปุกกะลาที่โคมไฟเจ้า โคมไฟต้นมะพร้าวเราก็มีแล้วก็โคมไฟโคมไฟแบบเอ่อกะลาลูกเดียวความไฟโคมไฟแบบกว๊านพะเยาโคมไฟตุ๊กตาหรือว่าอ่ พวกแมลงสัตว์อย่างนั้นต่างๆแล้วก็พวกเทียนหอมพวกทีไล่นะเจ้าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือคือเศษคือเศษกะลาบะเป้านี่คือเขาจะบ่ได้ทิ้งเลยนะเจ้าเพราะว่าเพราะว่าเราจะมาทำอ่าเฉพาะเปลือกของมันก็จะเอามาทำพวกกระเช้าราคาก็จะต่างกันลดลดกันไปแบบไส้น้อยไส้ใหญ่นะเจ้าส่วนไอ้ตีแยกฝอยออกไปก็คือทำเป็นอ่าบะเป้าซับนะเจ้าแล้วก็ส่วนที่เศษของกะลาแต้ๆเลยคือเราก็จะเก็บไว้ทำเป็นถ่านอัดแท่งเจ้า ส่วนมากอะมีประโยชน์ค่ะมีประโยชน์ค่ะเป็นเงินทั้งนั้นค่ะอย่าไปคิดว่าแค่กะโหลงกะลาบ่มีราคานะเจ้ามีกะราคาเจ้าทุกอย่างมีราคาเจ้า
ครับคุณพี่ศิรจิรภาครับเออลองเล่าเออประสบการณ์หรือว่าการบุกเบิกการทำงานเรื่องการตลาด เรื่องเอ่อกะลามะพร้าวเนี่ยครับเพราะว่าผมคิดว่ามันจะต้องเป็นเอ่ออุปสรรคหลายอย่างที่อย่างเฮาบุกบั่นฟันฝ่ามานะครับเนาะเรื่องการตลาดลองเล่ามาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบัดเดี๋ยวนี้แหละครับเรื่องการตลาดเฮาทำการตลาดจะได้บ้างครับ
ใหม่ๆนี่นะเจ้าบางครั้งก็ท้อนะเพราะว่าเออแค่กะโหลงกะลาบะป้าวบ้านเฮาเนี่ยบ่ฮู้จะไปขายที่ไหนดีก็คิดอยู่หลายอย่างนะเจ้าคิดว่าถ้าโอ้คนบ้านเฮานี่เปิ้นจะบอกว่าเออแค่กะโหลงบ่ได้เอามาเนี่ยจะได้ บางคนเห็นก็อ๋ออ้อยอ้ออ้อยอีบ่ได้อะก็เลยคิดว่าเออเฮาลองเดินทางดูดิตลาดเฮาจะได้กว้างขึ้นก็เลยเออพอมีโอกาสได้ไปกรุงเทพ ทีนี้เฮาก็เดินเจ้าเดิน เดินตลาดเดินแบบเดินชนิดแบบเดินวนสวนจตุจักรเลยจะเอาไปเสนอขายเสนอขายร้านนั่นร้านนี่เออเดินเข้าร้านนั่นซอยนั่นซอยนี่เดินเข้าตลอดแต่ก็เป็นที่ตอบรับได้อย่างดีเจ้าบางเขาก็เสนอบางครั้งราคาเขาเขาก็บอกว่าเออนี่นะยี่สิบห้าบาทนะอันนี้สามสิบบาทสามสิบห้าบาทเนี่ยบางครั้งคือมันมีหลายๆตัวเจ้าเพราะว่าเพราะว่าสิ่งตีเราทำเนี่ยก็บางครั้งก็มีตัวแบบเอาตีเลี้ยงนกตีเลี้ยงกระรอก ตีสำหรับตกแต่งสวนนะเจ้าตกแต่งบ้าน คือจะมีหลายๆอย่างเจ้า แล้วก็บางบางตัวนี่คือเขาก็จะทำแบบคือลูกค้าดีไซน์ออกมาหรือว่าส่วนมากลูกค้าจะบอกว่าเนี่ยผมอยากได้ตัวเนี้ย คุณลองทำมาสิ เขาก็ต้องกลับมาทำเขาก็มาเป็นการบ้านของเขาเขาก็ต้องคิดคิดแล้วก็ทำทำทำแล้วก็เสนอเสนออย่างเดียวบางบางอย่างก็ใจบางอย่างก็ไม่ใจอ่ะ บางอย่างบ่ใจเขาก็กลับมาคิดทำไมมาทำทำไมเออมันก็โอเคเพิ่นก็บอกโอเคครับใจได้เออเขาก็มีตลาดเพิ่มขึ้นสำหรับตลาดบ้านเฮานี่ส่วนมากงานกะลาบะเป้านี่ ส่วนมากที่คือที่จะได้ขายนี่นะเจ้าส่วนมากจะเป็นแมลงน้อยๆ เป็นแมลงนะเจ้าเป็นพวกควายพวกพวกควายพวกอ่าพวกจ้างหรือว่าพวก พวก ผีเสื้อพวกแมงปอพวกอย่างนี้พวกราคาราคาคือราคาน้อยๆนะเจ้าขายได้แต่ถ้าเป็นราคาใหญ่ๆเลยบ้านเฮาก็ต้องเป็นอ่ากะลาแบบ กะลาแบบโคมไฟต้นมะพร้าวนี่มันก็โอเคได้อยู่เจ้าแล้วก็เป็นเออเป็นของตุ๊กตาแมงตุ๊กตาอย่างต่างๆที่แบบแปลกๆบางอย่างเราก็คิดว่าเออบ้านเฮามันขายบ่ได้นะแต่ก็ขายได้เพราะว่าเฮาบางครั้งเฮาก็ต้องทำแปลกออกไปต้องทำแบบแปลกๆที่เปิ้นบ่บ่ค่อยได้เห็นนะที่เปิ้นบ่ค่อยเจอเห็นน่ะส่วนมากเปิ้นจะคนบ้านเฮาส่วนมากเปิ้นจะเจอแบบ อ่ากะลาเอ่อบะเป้าที่เปิ้นที่เปิ้นแกะที่เปิ้นแกะเป็นรูปจ้างก็เป็นรูปหยังกะเอี้ยแต่ถ้าเฮาของเฮาเฮาออกไปมันก็มันก็แปลกออกไปแบบว่าบางตัวเฮาก็ขายโอเคมันแพงอยู่เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ไฟฟ้าบางตัวที่เฮาขายถูกไปมันก็เพราะว่ามันบ่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าเฮาก็ขายได้ในราคาแบบบ้านเฮาแต่บางของบ้านเฮาอะแต่ของบ้านเฮานี่จะดีนะเจ้าจะได้ก็ช่วยเหลือของคนบ้านเฮาเหมือนกันของบ้านเฮานี่ก็มันเป็นบะเป้าแบบว่าบะเป้าลูกเล็กลูกใหญ่แต่จะฮึลูกแบบใหญ่ๆแบบอุ้มบาตรเลยนี่บ่มีเจ้าต้องต้องเป็นบะเป้าแบบภาคใต้อะแต่ของทางใต้นี่มันจะกรอบหน่อยแต่ของบ้านเฮามันก็ยังว่านั่นนะเป็นบะเป้าแบบลูกปานกลางแล้วก็ลูกน้อยๆแต่ก็สามารถแยกทำได้เจ้าทำได้หลายๆอย่างเจ้า
ครับในส่วนของการทำการตลาดด้านต่างประเทศนี่ครับทำจะได้แล้วก็ถึงวันนี้เอ่อต่างประเทศไหนที่สั่งมีออเดอร์สั่งเข้ามาหนักที่สุดครับ
ส่วนมากนี่จะต่างประเทศนี่ส่วนมากจะเป็นของดูไบเจ้าดูไบนี่คือเขาจะชอบกลิ่นหอมอะกลิ่นหอมนี่ก็คือหมายความว่าพวกกำยานหรือว่าพวกทีทีไล่พวกพวกดอกไม้หอมพวกเทียนหอมอย่างประมาณนี้นะเจ้าแล้วของกระจุกกระจิกเกี่ยวกับงานสปาอ่าไปได้เจ้าแต่ของถ้าเป็นของดูไบนี่สปานี่ก็ไปได้ไปได้สบายเลยเจ้าแต่ถ้าเป็นของประเทศจีนประเทศจีนนี่เขาจะสั่งจำพวกที่ว่าประเทศเขาทำมาได้อะเพราะว่าบางบางตัวประเทศที่ของเปิ้นทำได้คือเกี่ยวกับงานอุตสาหกรรมแต่งานแฮนด์แฮนด์เมดนี่มันจะยากหน่อยมันจะยากเขาจะบ่ค่อยสู้ตัวนี้แต่ถ้างานอุตสาหกรรมนี่เขาสบายเลยอะเขาสู้เขาไม่ได้หรอก <laughs> เจ้า
ประโยชน์ของบะเป้านี่ก็เรียกได้ว่าครบทุกส่วนของ
ครับ
ต้นบะเป้าแต่ๆเลยนะเจ้า
อ่า
สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ตึงหมดเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นต้นหรือว่าเป็นลูกโดยเฉพาะลูกบะเป้านะเจ้าติดใจนอกจากจะกินเนื้อกินน้ำเปิ้นแล้วเนาะก็สามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กะลามะพร้าวที่ใช้ประโยชน์ได้
ครับ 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 ครับ
นอกจากคือเนื่องจากแต่ก่อนเนี่ยจะเอามาใช้ก็อาจจะเป็นเฉพาะเครื่องใช้ในครัวเรือนแล้วมันจำกัดแต่ว่าตั้งกลุ่มนี้เปิ้นก็สามารถที่จะแหกแหกมุมมองนั่นเองเนาะ
ครับผม
นำมา คิดนำมาเพิ่มไอเดียนะเจ้าก็
อืม
สามารถที่จะนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะเจ้า
ครับครับน้องแจ๋วครับเห็นงานหนึ่งที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นในวันที่หกเนี่ยหกสิงหาเนี่ยนะครับเนาะเป็นงาน ซี ดี ดี Day
เจ้า
ซี ดี ดี Day พะเยาสมาร์ทมันเป็นจะได้น้องแจ๋ว <laughs> แปลว่าจะได้ลองอธิบายให้ท่านผู้ฟังและบ้านตัวละฮะว่าจะมีการจัดขึ้นวันที่หกที่พะเยาเกตเวย์เนี่ยครับ
ก็จะเป็นในส่วนของการประกวดผลงานการขับเคลื่อนหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้ามีการในในงานวันนั้นก็จะมีการจัดนิทรรศการเนาะการแสดงผลงานการประเมินการรับรองการประกวดผลิตภัณฑ์
อืมอ๋อ ครับ ครับ อ๋อ ครับ
โอท็อปของคณะกรรมการ เคบีโอระดับจังหวัดตัว
พี่น้องชาวพัฒนาชุมชนทั้งเก้าอำเภอมาร่วมกันหมดเลยมันก็ฮะ
เจ้า
อืมเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่แสดง
เจ้า
พลังและก็แสดงผลงานของของอ่าพัฒนาชุมชน
เจ้า
ทั้งอำเภอทั้งจังหวัดทั้งเก้าอำเภอนะครับ
เจ้า
ครับท่านผู้ฟังครับวันนี้รายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับก็ได้เดินทางมาถึงท้ายรายการแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับที่ได้ติดตามข่าวสารงานพัฒนาชุมชนนะฮะแล้วก็ทางเฮาก็ขอขอบคุณทางสวทพะเยานะครับที่ได้เอื้อเฟื้อเปิดโอกาสให้กับทางเฮาเนี่ยได้เปิดช่องทางเผยแพร่งานของชุมชนต่างๆออกไปสู่สาธารณะนะครับวันนี้ผมน้องแจ๋วผมแล้วก็น้องแจ๋วขอนำรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนวันเสาร์หน้าปะกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี นับจากวันให้สัญญาล่วงมาไม่ถึงสี่ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล้ว พี่อุตส่าห์ ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถว คอยบอกตัวเองทุกวันเก็บฝันในใจเพลิดเพลวอกหักซะแล้วเมื่อตอนกลับมา ไหลก็ให้เขาปู